ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาโลกเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์อย่างต่อเนื่องการแข่งขันทางทหารจึงทวีความเข้มข้นยิ่งขึ้นอาวุธที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงแนวคิดได้กลายเป็นความจริงที่ใช้ได้ในสนามรบจริงหนึ่งในนวัตกรรมที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปี สองพันสามสิบ คือขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุด dp-11 อาวุธยุทธศาสตร์ที่ถูกพัฒนาเพื่อเป็นเครื่องมือยับยั้งภัยคุกคามและยกระดับอำนาจในการป้องกันประเทศให้สูงขึ้น ที่มาของโครงการ dp-11 โครงการ dp-11 เริ่มต้นในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาขีปนาวุธที่สามารถทำภารกิจได้หลายรูปแบบทั้งการโจมตีเป้าหมายในระยะไกลการสกัดระบบสื่อสารของศัตรูและการส่งผลกระทบเชิงจิตวิทยาการพัฒนา dp-11 เป็นผลลัพธ์ของความร่วมมือระหว่างภาควิชาการอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและกองทัพซึ่งร่วมกันออกแบบและทดสอบเทคโนโลยีภายในที่ทันสมัยที่สุดเท่าที่เคยมีมา ชื่อ ดี พี มาจากคำว่า Deterrent Precision หรือการยับยั้งที่แม่นยำ ซึ่งสะท้อนถึงปรัชญาเบื้องหลังของการออกแบบขีปนาวุธรุ่นนี้อย่างชัดเจน คุณสมบัติเด่นของขีปนาวุธ dp-11 ขีปนาวุธ dp-11 ได้รับการออกแบบให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในทุกมิติ โดยมีคุณสมบัติเด่นดังนี้ พิสัยทำการระยะไกลถึง สองพันห้าร้อย กิโลเมตร ครอบคลุมเป้าหมายได้ทั้งในภูมิภาคและนอกภูมิภาค ความเร็วเหนือเสียงระดับ Mach เจ็ด ทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูมีโอกาสต่ำในการตรวจจับและสกัดกั้น ระบบนำวิถีขั้นสูงแบบ เอ ไอ Hybrid Navigation ที่ผสานระหว่าง จี พี เอส Inertial Navigation System และ เอ ไอ ที่สามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางได้แบบอัตโนมัติเมื่อมีการรบกวนสัญญาณ ความแม่นยำสูงมากด้วยวงกลมความคลาดเคลื่อน เซฟ ไม่เกิน ห้า เมตรจากเป้าหมาย โหมดล่องหน Stealth Flight ทำให้เรดาร์ทั่วไปตรวจจับได้ยากยิ่ง ระบบปล่อยและความยืดหยุ่นในการใช้งาน dp-11 ถูกออกแบบให้สามารถยิงได้จากหลายแพลตฟอร์มเช่น ฐานยิงภาคพื้นดินที่เคลื่อนที่ได้ Mobile Launcher เรือพิฆาตติดขีปนาวุธ Missile Destroyer Class เครื่องบินขนส่งทางยุทธศาสตร์ที่ปรับแต่งมาโดยเฉพาะ ระบบปล่อยอัตโนมัติจากสถานีใต้ดินในกรณีฉุกเฉิน ความยืดหยุ่นนี้ทำให้ขีปนาวุธ dp-11 เหมาะสำหรับการปรับใช้ในสถานการณ์ที่หลากหลายทั้งเชิงป้องกันและเชิงยับยะ ประเภทหัวรบที่สามารถติดตั้ง อีกหนึ่งจุดเด่นของ dp-11 คือการรองรับหัวรบหลากหลายประเภททำให้สามารถปรับภารกิจได้ตามยุทธศาสตร์ที่วางไว้ได้แก่ หัวรบระเบิดแรงสูง High Explosive Warhead สำหรับทำลายโครงสร้างเป้าหมาย หัวรบเจาะเกราะ Bunker Buster ใช้สำหรับทำลายฐานทัพใต้ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่มีการเสริมความแข็งแรง หัวรบปล่อยพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า อี เอ็ม พี Warhead เพื่อทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์และเครือข่ายสื่อสาร หัวรบควบคุมจิตวิทยา Psychological Impact Payload เช่นเสียงรบกวนคลื่นความถี่หรือระเบิดแฟลช ระบบความปลอดภัยและการควบคุม ด้วยพลังทำลายที่สูง dp-11 ถูกติดตั้งระบบความปลอดภัยแบบหลายชั้นเพื่อป้องกันการยิงโดยไม่ได้รับอนุญาต ระบบยืนยันตัวตนแบบหลายขั้น Multi Factor Authentication ก่อนทำการยิง ระบบตรวจจับการแฮ็กและป้องกันไซเบอร์ Cyber Sec Shield จากการเจาะระบบของศัตรู ระบบยกเลิกภารกิจกลางอากาศ เอ็ม ไอ ดี Flight Abort System กรณีได้รับคำสั่งยุติการปฏิบัติการฉุกเฉิน ผลกระทบทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคและระดับโลก การประจำการของขีปนาวุธ dp-11 ทำให้ประเทศที่เป็นเจ้าของมีอำนาจต่อรองสูงขึ้นในระดับภูมิภาคการมีขีดความสามารถในการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ไม่ใช่เพียงแค่การแสดงพลังแต่ยังหมายถึงการสามารถปกป้องผลประโยชน์ของชาติในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจทรัพยากรหรืออธิปไตยทางอากาศและทะเล นอกจากนี้ยังเป็นการส่งสัญญาณไปยังพันธมิตรและประเทศคู่แข่งว่าประเทศเจ้าของ dp-11 มีศักยภาพในการป้องกันตนเองโดยไม่ต้องพึ่งพาอาวุธจากต่างประเทศในยามวิกฤต การออกแบบภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ แม้ว่าขีปนาวุธ dp-11 จะทรงพลังแต่การออกแบบและการใช้งานยังคงเคารพต่ออนุสัญญาทางทหารระหว่างประเทศทั้งในแง่ของการห้ามใช้อาวุธร้ายแรงในเขตพลเรือนการจำกัดหัวรบที่ไม่จำเป็นและการมีมาตรการตรวจสอบจากหน่วยงานอิสระในบางกรณี การควบคุมภายในประเทศมีความเข้มงวดและใช้ระบบบัญชาการแบบรวมศูนย์เพื่อลดความเสี่ยงของการใช้อาวุธโดยไม่ได้รับอนุญาต อนาคตของ dp-11 และการพัฒนาในรุ่นถัดไป หลังจากประสบความสำเร็จในการพัฒนา dp-11 รุ่นแรกผู้เชี่ยวชาญได้เริ่มวางแผนในการพัฒนา dp-12 และ dp-13 ที่จะเน้นไปที่ ความเร็วระดับ ไฮเปอร์โซนิก ความสามารถในการหลบหลีกระบบป้องกันใหม่ๆ การนำ เอ ไอ มาใช้ในการตัดสินใจเชิงยุทธวิธีแบบอัตโนมัติ การพัฒนาเป็นแพลตฟอร์มอเนกประสงค์สำหรับภารกิจพิเศษ สรุป ขีปนาวุธ dp-11 คือการหลอมรวมของวิทยาศาสตร์นวัตกรรมและยุทธศาสตร์ทางทหารเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวไม่เพียงแต่เพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศแต่ยังเป็นการสร้างสมดุลแห่งอำนาจในภูมิภาคและยกระดับบทบาทของชาติในเวทีโลก มันคือเครื่องมือที่มีไว้เพื่อความสงบไม่ใช่เพื่อสงครามแต่เป็นสัญลักษณ์ของการไม่ยอมให้ใครมารุกรานหรือข่มขู่ประเทศชาติอีกต่อไป